โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ โอ้ วันนี้เราพามาชมครับ KOBELCO ครับ เป็นทีมงานศรีรุ่งเรืองครับ ใช่ไหม เดี๋ยว ผมดูก่อน ก็จะเป็นรุ่น 5 ครับ หัวคอปเตอร์ครับ โอ้ วันนี้จะวิ่งอยู่สองคันครับ ปกติวิ่งห้าคันนะครับ ก็จะเป็นล็อกกี้ครับ หนึ่งคัน แล้วก็อาจจะเป็นเดก้าครับ งานขุดสระครับ ก็จะใช้ทำการเกษตรครับ ก็ขุดสระแล้วก็ทำถมที่ครับ ทำสร้างคอกวัวนะครับเนี่ย นะฮะ ปกติครับ ปกติมีอยู่สองคันครับ แมคโครสองคัน งานนี้จะมีแมคโครสองคัน แล้วก็จะมีรถดั้มห้าคันครับ โอ้ย ดอก นะ เดี๋ยวพามาดูทีมงานศรีรุ่งเรือง งานขุดสระครับ แล้วก็ถมที่ใกล้ๆ ครับ สร้างคอกวัวนะครับ ช่วงนี้ฮิตครับ ขุดสระถมที่สร้างคอกวัวครับ ก็เป็นนิยมเลยครับ โอ้ ช้าแต่ชัวร์ครับ ก็จะเป็น SK120 นะครับ เมื่อกี้เถ้าแก่ก็มาแล้วครับ โอ้ ต่อจนถึงดินดานแล้วครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตร โอ้ ปกติก็จะวิ่ง 5 คันเลยนะครับ ก็จำไม่ได้ครับ รถดำน่าจะมี 5 คันหรือ 6 คันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มา ถ่ายทำนานครับ วันนี้มีโอกาสเลยแวะเข้ามาเล่นกับทีมงานครับ ทีมงานศรีรุ่งเรือง ใช้ 2 คันครับ ล็อกกี้กับเจ้าเดก้าครับ ทีมงานนี้จะเลิกอยู่ที่ 5 โมงเย็นนะครับ โอ้ไม่มี ทางหนืดๆให้ กดคันเร่งเลยครับ โอ้ ดับอีกแล้วครับ เจ้าด็อกนี่ เมียนี่เข้ามาคุมเลยครับ เจ้าด็อกนี่ ทะเลถลายครับ อีกด็อกอีกอีกโอ้ย อะ โอ้ฝั่งนู้นก็ มี วิ่งดินเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขุดอยู่ตรงไหนนะครับ ด็อก ด็อก เหยียบแรงๆหน่อย อะ โอ้ แต่อาจจะช้าไปหน่อยนะครับช้าแต่ว่าชัวร์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคครับ ช่วงนี้ก็ เป็นที่งานที่ ตอนนี้กำลังนิยมนะครับ ถมที่ ขุดสระ สร้างคอกวัวครับ ไป โอ้ ท่อแตกแล้วดอก โอ้ย ดูเสียงท่อครับ ท่อแตกครับ ปกตินี่จะลั่นนะครับ โอ้ หมด หมด ดัก ไอ้นี่ ไปสั่งเขาอีกแล้ว โอ้ย ไปเล่นอะไรอีก โอ้ย หาช็อตเด็ดให้หรือเปล่าครับ โอ้ ออกได้ เอา โอ้ ผมว่าสระขนาดนี้ก็โอเคครับ ก็เลี้ยงปลาได้อยู่ครับ เฮ้ย เถ้าแก่มาไหมวะเมื่อกี้วะ <laughs> เมื่อกี้เถ้าแก่มาส่งน้ำมันหรือเปล่าครับ โอ้ ด็อก ใครขับแมคโคร ฮะ วะ เหรอ ไอ้ นู่น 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 ใครอะ ทีมงานฝั่งไหนฮือ โอ้ เย้ ทักทายครับ กระพริบไฟใส่แล้วครับ โอ้ เอ้า โอ้ มาอีกแล้วครับ หนึ่งคัน โอ้ อัดให้เลยครับ ไม่ยอมออกครับ เมกาครับ ตอนเดียวครับ ก็คันนั้นจะเป็นเครื่อง 175 นะครับ เมกา เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย เหยียบ แรงๆ ว่ะ แรงๆ โอ้ หมด หมด โอ้ย อีก <laughs> โอ้ โน อีก อีก เออ พอ ดับอีกแล้ว โอ้ มีเมกามาอีกแล้วครับ หนึ่งคัน โอ้ย คนตักจะตักทันไหมเนาะนี่ โอ้ เออ ดอกนี้เอาเมียมาด้วยนะครับ ก็กับลูกนะครับ ฮะ มาช่วยวิ่งอีก เพิ่มมาอีกหนึ่งคันครับ โอ้ คันนี้หล่อครับ โอ้ น่าจะหมดดิน น่าจะหมดดินนี้ก็น่าจะ ก็จะกลับบ้านเลยครับ พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อนะครับ ยังเก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้สอบถามมานะครับ โอ้ ตายแล้วครับ คนขับครับ คนขับแม็คโครนี่ ไม่มีเวลาพักแน่นอนครับ เพราะว่ารถจอดรออีกสองคันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคันนะครับ คลิปนี้ก็ 13 จะเข้า 14 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ